วันนี้มีผมปรัชญาวรรณวิจิตรรับหน้าที่บรรยายเกมเช่นเดิมครับ นักเตะทั้งสองทีม กำลังจะ เดินลงสู่สนามแล้วครับ เดี๋ยวไปชม พิธีการในสนามกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาไล่เรียงรายชื่อทั้งสองทีมกัน
การบุรีชนะทีมสโมสรเกษมบัณฑิต
ครับ
FC และทีมสโม
ในวันนี้นี่เป็น คุณตรินนะครับสหชัยพัฒน์นะครับ เป็นผู้ตัดสินที่1ครับไปดูรายอัพของทาง เจ้าบ้านกันก่อนแล้วครับ ผู้รักษาประตูอิทธิพลคำสุพรมนะครับมนัสปทุมชัยวรพัฒน์สุพรรณ โสสังพานนะครับสรายูมังสานะครับกลางก็มีนกุลปิ่นทองนะครับกฤษณะชิดเชื้อสุประสันเรืองสุพนิมิตนะครับ นารุก็ปิยพงษ์หอมขจรนะครับเรียนโดลิมาแล้วก็ปริญญาขัตติยะ นี่คือ line up ของทาง นอร์ทกรุงเทพนะครับมี ที่ขาดหายไปนี่เป็นเจ้ากั๊กวีรยุทธ์จิตขุนทศนะครับ ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายกับตันทีมวันนี้โดนโทษแบนทำให้ต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอสมควรเหมือนกันนะครับ สำหรับฝั่งเจ้าบ้านนะครับไปดู line up ของทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC กันบ้างนะครับ ชิชนะทักษิณพิลานะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับสุรเดชธงชัย แล้วก็ดาวิดบายีฮาศิวกรแม้นจิตนะครับเกิดพลแก้วเหมือนนะครับอนุศักดิ์เหล่าแสงไทย ทางหลุยบาโบซ่านะครับ 4-1 แล้วก็ชนะสยาม FC มา 2-0 เข้าสู่เดือน พฤศจิกายนนี้นี่ตัวด้วยนะครับก่อนที่จะ เกมเริ่มครับ บอลมาตั้งที่นกุลเปิดยาวเลยครับฝั่งซ้าย แล้วจับบอลลงไม่อยู่ ปริญญาคติยะครับ เสียงสัญญาณนกหวีดมาแล้วครับกฤษณะบอล ลอยโด่งแล้ว <coughs> หม่งตั้ง6โมงได้ แต่ว่าบอล2เป็นของน้องกรุงเทพดกต่อมา แล้วเอาแล้วคืนอย่างนี้ไม่ดีแล้วครับลีมา <laughs> ไปหาหม่งไม่ดีลีมาเดียวๆแต่ว่ามีฟาวไปก่อนแล้วครับเสียงนกหวีดมาก่อนไม่ได้ครับ แล้วเปิด เป่าที่บาโบซ่าสรายูดักได้แล้วบาโบซ่าดักมา บาโบซ่าลูกนี้ให้มาแล้วเดี่ยวเดี่ยวอย่างนี้ยิงเลยโอ้โหติดเซฟครับ ยังไม่ที่สุภสรรครับ เปิดหยอดมาแล้วเอ้าโดนชิงเล่นอย่างนี้กฤษณะโดนเตะแล้วเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้จุดโทษครับจังหวะของศิวกรมาจะ สังหารไม่ พลาดหรือเปล่า สัญญาณมาแล้วครับ เลโอนาร์โดลิมานิ่มๆอย่างนี้ก็ 1-0 นะครับนาทีที่ 27 มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพขึ้นนำ
ทีมสโมสรมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับได้ประตูจากผู้เล่น
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ วิ่งมาดีใจครับครับ
หมายเลข39ครับ
ก็เปลี่ยน2มิดฟิลด์เลยครับ ตัดมาลูกนี้เปิดมา บอลจะพุ่งมา ปิยพงศ์ครับเข้า อันนี้สัญญาณมาแล้วครับ ปริญญาที่เสาแรกโอ้โหเข้ามาขวิดลูกนี้ไม่ได้ครับทางนกุลเคาะสั้นๆอยู่ครับธนพงศ์ คืนมาตั้งที่อรรถพลอ้าวเบิร์นไม่ดีโดนฉกของปริญญา สายของปริญญาโอ้โห ติดเซฟโอ้ จังหวะขึ้นเกมครับลงอย่างนี้ แล้วจะสวนแล้วครับให้มาที่หลุยส์บาโบซ่ามีพื้นที่ด้วยครับสปีดมาแล้วครับบาโบซ่าข้างในมารอสุรเดชบาโบซ่าไหลมาบอลฉลับโอ้โหเข้ามือของอิทธิพล โอ้ยัง เกริกพลครับจะเป็นคนเปิด เข้ามาที่เสาสองอ้าวมีมือครับมีมืออย่างนี้ มีมือครับ จุดโทษหรือเปล่า ชี้แล้วครับผู้สิน เป็น อนุศักดิ์เหล่าแสงไทย วิ่งเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1ครับเกษมบัณฑิต ตามตีเสมอสำเร็จครับนาทีที่79ของเกม
จากทีมสโมสร
ธนพงศ์หม่งไม่ดีแล้วครับปิยพงศ์เก็บได้เก็บแล้วกระชากขึ้นมา ให้มาที่แซดนี่เกี่ยวไว้เลยนะมาเข้าทางที่ธนัทได้ยิงโอ้โหติดเซฟ ได้ ให้มาที่ธนัท มาที่วีรพงศ์ อ้นเพียรเปิด ไปที่เสาสองปิยพงศ์ขึ้นเทคมงก็ไม่ดีซะแล้วครับ แล้วลงพื้นไม่ดีด้วยสรัญยูเก็บเล่นต่อเปิดมาแล้วโฉกโอ้โห ลากมาแล้วครับสรัญยู มาเอง ให้ไปปิยพงศ์จับแล้วเปิดมาแซดนี่โอ้โหแม่โดน ให้มาธนัท บอลทะลุ แล้วปั๊มบอลกันตรงนี้ แล้วก็จบเกมครับ เจ้าไป 1-1 ครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกับ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC ครับทางนอร์ทกรุงเทพขึ้นนำก่อนครับจากจุดโทษนาทีที่ 27 จากเลโอนาร์โดลิมานะครับแล้วว่าเกษมบัณฑิตมาตามตีเสมอได้จากจุดโทษเช่นกันครับนาทีที่ 79 จากอนุศักดิ์เหล่าแสงไทยทำให้ ทางนอร์ทกรุงเทพ